อยากกินบ่มะยม
โอ้ยกินก๋วยเตี๋ยวเลย
กินบ่มะยมนี่นะ
โอ้ยที่แตก เองเลย
เอา ก็บักฮามึงจะมันว่าบ่ม่วนเนาะ บ่สมกับกูฮักมึงเลยเนาะ
โอ้ยปานกูฮักมึงเนาะ อีปอบ มีหยังบอกกับอ้ายวะ
นี่ ไป สร้างกีนาเจ้า
โอ้ยอีปอบมึงเอ้ยข้างขี้หน้ากูวะนะ
ส่งถ่ายมึงดูเป็นไผดิ
โอ้ย ยังมาหยอกนะ
เอ้า หยอกก็บ่ได้สบอก หยอกบ่ได้หวะ
บ่
เป็นหยัง โอ้ยจังแม่นเนาะ ไว้เพิ่นรอหลายเนาะจอนฟ้อนเอ้ย
โอ้ยอีห่ามึงเอ้ย
ไอ้โทรศัพท์ดังเป็นไผโทรมา
ฮะ ฮัลโหล ฮะ โอ้ยกูอยู่ยังแม่อยู่ มันก็มาหายแตกนะ อีปอบมึงเอ้ย
เป็นไผโทรมาไอ้
ฮะ
เป็นไผโทรมา
สาว
ผู้สาว จะมีผู้สาวอ่ะ
บ่
เอ้าคือว่าผู้สาวโทรมาสัต
สาวหาเก็บตู้ไหม
ผู้สาวหาเก็บตู้
ไอ้อยากกินหอดมนต์บ่
บ่
เอ้า ปอบนี่ปันเจ้าของรออะไรดิ
เมียจ๋าหันหลังฟังผัวสักนิด ที่ผัวหลงเดินทางผิด
เฮ้ยกูไม่มีเวลาปัญญาอ่อนกับมึงดอก อ้ายเอ้ากินข้าวคือบ่เอิ้นแน่นี่ หืม
คือว่าไปเฮ็ดกินเอง
ก็อยากกินนะแม่ กินแน่บ่ได้หวะ
ไปเฮ็ดปอบ
ให้กินแน่บ่ได้หวะ
ไม่ได้มันเป็น
<laughs> มันเค็ม เอาคือเฮ็ดเค็ม เอาถ้ากินกับไอ้ยาขนาดมันก็แซ่บคือเก่าหั่นล่ะ อ้ายแกฝ่ายคนเนี้ย
โอ้ยเจ้าเลยดิ
เอา เขาเสียให้เจ้าเอากางเกงเขาไปให้แก่ดูกให้แม่ เขาอ้วนขึ้นมันใส่บ่ได้
บ่บ่บ่
ผัวจ๋ารักจังเลย
บ่ จะมาตอนจริงวะ
รักหน่อยขอรักหน่อย กอดหน่อย เร็ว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 กอดหน่อย
กินขนมมาละ บ่ ข้อยย้านเจ้าใส่ โอ้ย เว้าปานกูมีของใส่เนาะ เล่นโตตายมึงแท้หื้ออีนี่แหม
ไอ้ยักษ์ ใส่แขนคือเต็มแขนอยู่ จะเอาเมียปะข่อยบ่
บ่ กูเป็นไข้ มักอ้ายบ่
เอ้า มาแต่ไสคือสิมาถามมาให้มักไว
เฮาก็มาอยู่นี่ใกล้ๆ นี่ล่ะ
เคยเห็นหน้า
เคยเห็นอยู่
นั่นสิ คือสิมักไวแท้
ก็มักได้แหละ
บ่แม่นมักทุกคนบ่
บ่
มักมื้อละจักคน
มื้อละคน
โอ้ มื้อละคน คือหลายแท้ล่ะ
ฮะ บ่หลายเหรอ
มาเฮ็ดหยังให้เมียอีกแล้ว นั่งหน้าบูดอีหยังอยู่นี่ ไม่ยืนหน้าบูดอีหยังอยู่นี่
โอ๊ย ยืนซื่อๆ นี่ละ
เอ้า
นั่น นอนสลาหลับตาอ้ายสิกล่อม นอนโอแก้วหลับแล้วอ้ายสิกวย จะกวยหยังหลาย โอ้ย บ่ว่าจะกวยหยังหลายนะ ไอ้ยักษ์ ข่อยสิตกนี่แหม เฒ่าผีปอบนี่แหม บอกยากแท้
สันดานหมาโปรดักชั่น ภูมิใจเสนอ จอห์น ฟอนดง ให้เสียงภาษาไทยโดย พันธมัก